จ้าเอก
เอาสักอย่างดีๆเด้อ
กราบสบายดีพี่น้องป้องป่ายเจ้าค่ะ มีแนวสิเว้าสิบอกสิว่า มีแนวสิเล่าสู่พังนะเจ้าค่ะ
สบายดีเด้ อ
เออ นางมีแนวสิเว้าสิเล่าสู่พี่น้องพังเจ้าค่ะได้ยินบ่จ้านางมีแนวสิเว้าสิเล่าสู่ฟัง อืม
เว้าเถอะ
เรื่องก็บ่แม่นเรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องหยังดอกเจ้าค่ะ พี่น้องเอ้ยมีแนวสิเว้าสู่เจ้าฟังอืมตั้งใจฟังตั้งใจเบิ่งเด้อจ้าเออ แล้วก็ มีมือกดติดตาม กดไลค์หัวโปรมือขึ้นนะหัวโปรมือสี่ลงอย่าไปกดนะคะอืมมีแนวสิเล่าสิบอกสู่ฟังว่าอีหยังคืออีหยังว่าอีหยังคืออันหยังนะคะอืม
สิเว้าตอนจักโมงคะ
เดี๋ยวจะเปิดตัว สาขาใหม่เจ้าค่ะ อืม คู่แข่งใหม่ก็ว่าไปนะเจ้าค่ะ
เออคู่แข่งกันแล้วเหมาะ
แน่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  ทำตาหวานช่ำ เสียงอีเถาเมื่อหรือเปล่าชู
อืม เราเมื่อเราได้เห็นเจ้ามาจากเทื่อ บ่เห็น เอาจับเนาะ
หนึ่ง สอง สาม one two three four five six seven
เมื่อยรุ่นเด้เนาะ
eight
สิได้ออกจากโมง
nine ten eleven twelve
สบายดี
สวัสดีอีกรอบเจ้าค่ะ มีช่องใหม่นะเจ้าค่ะ นี่เจ้าของช่องใหม่นะคะอืมบริษัทใหม่ก็ว่าไปเจ้าค่ะ
คู่แข่งใหม่เด้อนี่
อืม คู่แข่งใหม่นะคะ อืม
ลงดิ
อ่ะ เรื่องก็มีเรื่องอยู่ว่า ก็มีเรื่องอยู่ว่าก็มีว่าเรื่องนะเจ้าค่ะนะอืม ก็มีสาขาใหม่เกิดขึ้นนะเจ้าค่ะ อืม นั่นนี่แหละแนะนำจ้ะค่ะ อืม
มาดูผลแล้วเลยแนะนำให้เปิดช่องเอง
เออ ใครก็อยู่ซื่อๆใครกว่าเล่นโทรศัพท์ เติมเน็ตเสียเงินไปล่าล่าจับโทรศัพท์ ถ่ายนั่นถ่ายนี่จักว่าพอได้เติมน้ำมันรถพอได้เติมเน็ต โทรหาผัวนะคะย่าไปหาอยู่หากินกลางดงกลางป่าหาผู้ชายหาโจรลัดข่มขืนกับพ่อได้โทรหาผัวอืมพ่อได้ซื้อบัตรเติมเงินนะคะ
พอได้โทรหาเจ้า
ก็ซ่องสาวซื่นนั่นเองนะจ๊ะโอ้ยลูกผมลูกมาชุ
คันหลายคนบ่เว้ามื้อนั้นลองซ้อมถ่ายมันเว้าอยู่สบายดีป้าลุง
เอาไว้เมื่อเอาเมื่อไทยสองคน
ค่อยไปเว้ากันกับลูกกับผัวเธอ นางก็คือเป็นหมู่สาววันตั้งแต่
ตั้งแต่เกิดมา
ตั้งแต่อยู่บ้านน้อยปังพุ่นแหละจ้ะค่ะตั้งแต่น้อยจนใหญ่
เออก็ตั้งแต่เขาเกิดมา
แล้วก็เฮียนมารุ่นเดียวกันนะคะ อืมเขาก็ได้ลูกได้ผัว แต่เขาก็ยังมาหาหล่อนอยู่ค่ะหล่อนก็เป็นขึ้นข้างขึ้นคอนไปแล้วค่ะนางไปกรุงเทพกลับมากับผัวก็ยังบ่ได้ไปหาผัวอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่เมืองไทยก็บ่ได้นะคะ
ตอนนั้น เดี๋ยวนี้เอาเจ้าเดี๋ยวเจ้าก็ไป
อืม บัดหมู่อยู่บ้านปะได้ลูกได้เต้าเลยค่ะ
เอาคันมันสิเอาพญาเจ้าบ่มีหมู่เด้
นางก็มี นางชื่นก็มีลูกสาวผู้หนึ่งและก็มีผัวผู้หนึ่งเฮ้ยสิสองสามสี่ผ่านมากับบรูนะคะ ปัจจุบันนี้นางมีผัวคนหนึ่งกับลูกสาวคนหนึ่ง
จ้ะ
ลูกสาวชื่ออหย่างคะ
ชื่อหนูเกม
หนูเกมเขาจะพอเล่นตายจะเกม
เปลี่ยนชื่อเด้อ
ก็ญ้อนพ่อมันเล่นเกมนี่เขาจะเอิ้นเกม
ผัวก็อยู่เมืองไซบัวทอง ส่วนนางก็อยู่เมืองสองคอนอยู่คนละอำเภอนะคะอืมอันเรื่องประวัติเรื่องสะดวกคอยเดี๋ยวพี่น้องคอยไปถามเขาก็เจ้าเองเด้อสิว่าแต่ซ้ำนี้นะคะอืมกันนางก็อยู่บ้านนาปังแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็อืมนางเป็นคนที่มักหาอยู่หากินกะที่แนะนำให้ถ่ายเปิดซ่องใหม่กะถ่ายคลิปก็คือแบบว่าอืมยามเฮาไปหาอยู่หากินถ่ายชีวิตบ้านๆเฮาแหละพี่น้องก็บ่ได้ถ่ายอิหยังดอกจ้าอืมสำหรับอันนี้ที่บอกก็คือสำหรับคนที่มักนางเนาะค่ะมักนิสัยนางอยากติดตาม
อืม
อืมอยากติดตามอาการนางนะจ้า
อากาศหลายคนอยู่เด้เนาะ
อืม
เอฟ ซี สองซอนกับแบบว่าเปิดส่องให้เศร้าสื่นแน่ก็เออก็เลยถามพี่น้องเนาะถามส่วนเวลาที่ผ่านมาเดี๋ยวแบบว่า ก็คือ
สาววันก็บ่แม่นว่าบ่ถามเพิ่นก็ถามตลอดว่ามึงมึงบ่อยากเปิดช่องบ่ก็อั่นโทรศัพท์ก็บ่มีกันสั่นว่ะสาววันก็เลยว่าเออเปิดไปซะก่อนลองเบิ่งซะก่อนแบบคันมันผ่านก็จั่งอั่นว่ากันใหม่ ก็เลยลองเบิ่ง
ให้ทุกอย่างมันผ่านมันโอเคก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆไปนะคะบ่แม่นเมื่อละขายงวดซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ
อย่าเพิ่มลงทุนหลายเลยเด้อ
อืม เฮ็ดจนอยากตายถ่ายคลิปจนตายก็บ่ผ่านนะคะบ่ได้อันเงินค่างวคืนนะจ๊ะหลายคนได้อพี่น้องอันขายงอกขายงัวไปซื้อโทรศัพท์มาจนลงทุนแม่นพี่น้องทุกอย่างก็คือการลงทุนเนาะเฮ็ดหยังก็ต้องลงทุนก่อนนะคะสิได้หรือบ่ได้มันขึ้นอยู่กับความสามารถของเฮานะคะอืม
เนาะ
เฮาขยันทำใดเฮามีคอนเทนต์อันใดที่ถ่ายให้พี่น้องสนใจหั้นนะคะอืม นี่แหละก็ก็สิเปิดเป็นทางการได้เลยนี่พี่น้องสิเกิดเป็นทางเปิดเป็นทางการเลยนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด หมักกระดิ่งให้นางนี่เด้อจ้า ส้มคลิปใหม่ๆก็กดหมักกระดิ่งงัวนะคะอืม เดี๋ยวชิแนะนำอีกพูดแหละ ทั้งช่องนางพูดละค่ะช่องสาวสวรรค์แล้วก็ช่องมาลานะ อืมยามนางออกออกช่องอื่นอืม ยามนางถ่ายกับช่องอื่นสิช่องบ่แป๊บช่องบ่มีช่องสาววันจักที เดี๋ยวก็สิแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะว่าช่องนางชื่อช่องอีหยังนะคะอืมแต่แน่ๆก็คือตั้งไว้แล้วค่ะสาวชื่น
สื่อสื่อซื่อๆเหรอ
ชื่นชื่อบอก
คิดให้เราแหน่
จักสิใส่ยังบ่ฮู้พี่น้องใส่ไปก่อนเนาะแต่ว่าช่องเปิดใหม่นี่มันสิหายากในจักหน่อยเนาะมัน
แม่นยัง
หายาก
สาว ชื่นมัน
ใส่ช่องเฮาแซ่ก็ยังหายาก
ชื่นสดชื่นบอก เช้าสดชื่นบอก เป็นชื่นง่ายๆแหละจ้า
<laughs>
หลังจากนี้ก็สิเออนางก็สิ ก็สิได้ถ่ายคลิปกับลูกกับเต้าทางบ้านนางไปไปมาๆเลยพี่น้องเพราะว่าเขาก็ไปมาๆอยู่ไปหาอยู่
เว้าไป
จ้าน้อยจ้านะอืม ก็ถ้าเอานั่นก็เป็นลูกสาวเดี่ยวเลยพี่น้องอืมลูกสาวเดี่ยวผัวกะลูกชายเดี่ยวจ้ะค่ะอืมผัวนางก็ได้อืม
อย่าเพิ่มไปเว้าติ
อย่างเช่นเนาะการถ่ายคลิปมันก็บ่ได้ง่ายและมันก็บ่ได้ยากเนาะจ้าเนาะก็สิแนะนำน้องเพิ่นอยู่พี่น้องอย่างเช่นถ่ายเสียงเพลง ชุมื้อนี้เพลงลาวเพลงหยังก็จนลิขสิทธิ์เบิดเลยพี่น้องเอ้ยนางไล่ลบจนจะตายอืมติดแดง
ช่องเก่าเฮาติดหลายแบบ
ลิขสิทธิ์ อืมถ้าในเดือนหนึ่งนะถ้ามันผิดกฎแห้งนะติดแดงสามเถื่อมันคือสีมันก็คือสีอัน สต็อปช่องเขาก่อน มันก็สีไว้เขาถ่ายมันเออมัน
ก็คืออันคลิปคลิปเก่าที่แต่กี้นะมันก็ได้ติด
สิว่าเรามันก็สั่งสอนก่อนมันก็สีอันปิดช่องเฮาจากอาทิตย์หนึ่ง
สั่งสอน เออเจ็ดมื้อ
อืม อืมเจ็ดมื้อ ถ้ากดถ้ามันผิดแห้งนะผิดลิขสิทธิ์ติดแดงแห้ง ติดเหลืองเนี่ยแค่เตือนจ้า
นอนนอนลง
อืม ติดลิขสิทธิ์จนมาติดลิขสิทธิ์นี่มันสิแห้งจน
ปิดหน้าไปพุ่น ปิดหน้าไปพุ่น
จนมันแจกใบแดงนะคะ แล้วก็เหลืองอืม
นอนลง
อย่างเช่นเขาถ่ายแบบ
นอนลง
อย่างที่แบบเป็นตาย่านนะแบบเด็กน้อยเขาเบิ่งแล้วเป็นตาย่านนะมันมันก็สิ
นอนลง
เตือนก่อนแจกใบเหลือง
เออเด็กหน่อยนะ
ถ้าพี่แห้งจนมากมันสิเป็น
โอเคโอเคอ่ะนอนลง
ถ่ายถ่ายเป็นเห็นเลือดจังซี่เขาคั่วเป็ดคั่วไก่จังซี่ขาหรือว่าทารุณสัตว์จังซี่บ่ได้บ่ได้ อืม โดยเฉพาะเสียงเพลงก็ต้องถ่ายถ้ามีเสียงเพลง
อย่ากัดติล่ะ
ถ้ารุนไปหาเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์นะโอเคได้อยู่เพลงประกอบนะดนตรีที่ประกอบนะ
บ่มีเด้
อืม
แต่ว่าซุมื้อนี้ลิขสิทธิ์น่ะมันขึ้นสีเขียวแล้วเนาะมันสิบ่ติดแดงคือแต่ก่อน มันติดลิขสิทธิ์อยู่แต่ว่าสิขึ้นสีเขียวคือกันเนาะเพราะว่าคือเขาเฮาถ่ายแต่ว่าเขาเจ้าสิเป็นคนได้เงินเนาะคือเฮาก็ได้เงินน้อยลงบางเทื่ออาจสิบ่ได้
มันก็สิมีกฎหลายอย่างถ้าถ่ายคลิปไปก็เดี๋ยวก็สิรู้เองดอกพี่น้องอืมถ่ายความรุนแรงหรือว่า บ้าเกินจริงมันก็เหลืองพี่น้องเอ้ยแจกใบเหลืองคือเก่า
แบบเรานี่ก็
อืม อืมเฮ็ดหยังโหดๆก็แจกใบเหลือง แจกใบเหลืองนี่ก็มันก็แค่เตือนเนาะแต่ว่าเราก็สามารถส่งคำขอได้พี่น้องแต่มันต้องขามือมันถึงจะได้อันสร้างรายได้ให้เราเฉพาะคลิปคลิปนั้นนะฮะอืมนี่กฎมันก็สิมีหลายอย่างอยู่พี่น้องอืมถ่ายไปเดี๋ยวก็สิรู้เองเนาะว่ามันเออคือคือติดเหลืองคือติดแดงจังซี้เราก็มีหม้องแก้มันก็สิมีหม้องแก้อยู่พี่น้องว่าช่วงใดมันติดเหลืองช่วงใดมันติดแดงจังซี้เราก็สามารถไปปิดเสียงหรือว่าไปตัดออกได้อืมนางเฮ็ดเป็นอยู่หลายอย่างเฮ็ดเฮ็ดเป็นเบิดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ลืมเบิดแล้วอืมแต่กี้มันติดดูก็จนเป็นนะคะอืมเมื่อมันผ่านแล้วเราก็ต้องกรอกเนาะกรอกอิหยังก็ยังซุมื้อนี้ก็ยังลืมเบิดเลย
เฮายังเฮ็ดบ่เป็นเลยแต่ก็ต้องเรียนรู้แต่เจ้าของแล้วบัดนี้
ต้องกรอกอืมแล้วก็เราก็ต้องบ่อ่าอย่างเช่นนะเราก็บ่แม่นแต่อืมอันถามแต่หมู่เราบางเทื่อเราต้องในใน YouTube มันก็มีอาจารย์ อาจารย์เสกสรรอยู่เดะปั้น YouTube อะ
เฮาเข้าไปเบิ่ง
เราก็เข้าเข้าเราต้องเข้าไปเบิ่งเพิ่นว่าวิธีติดเหลืองแก้แนวใดติดแดงแก้แนวใดอืมมันก็สิมีกฎเวลากรอกอิหยังแต่ละอย่างละอย่างอะใน YouTube มันก็มีบอกเบิดพี่น้องมันก็สิมีอีเมลมาแล้วเรากดเข้าไปในอีเมลแล้วก็มันก็สิบอกให้เรากรอกอิหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ด
มันยังทันฮอดตอนนั้นง่ายดอกเนาะ
แต่ตอนนี้คือว่าถ่ายคลิปลงให้มันนั่นเอาเอาชั่วโมงก่อนอืมกับ
ก็
เอาผู้ติดตาม
เอาผู้ติดตามก่อน อันดับแรกกับผู้ติดตามเนาะอันดับสองก็ชั่วโมงจ้ะพอเปิดรายได้แล้วก็โอเคเราก็สตาร์ทอืมใหม่ๆอย่างที่เราสามารถเราก็ถ่ายคลิปจังใดก็ฝากน้องใหม่ด้วยนะเจ้าค่ะว่านางสิถ่ายคลิปอย่างอีกต่อไปนะเจ้าค่ะนะอืมก็ถ่ายคลิปทำมาหากินอะไรพี่น้องสำหรับอันคนมักชอบนางก็ติดตามเบิ่งนะจ๊ะเจ้าค่ะก็ติดชีวิตข่าวนางเจ้าค่ะก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ้ายเอื้อยเบิดสุขุสุคนนะเจ้าค่ะสารซ้ำนี่ละเจ้าค่ะโดยสบายดีเจ้าค่ะ
สบายดีเด้
สบายดี ฝากติดตามแหน่เด้อ
อ
โดยเจ้าค่ะนาง
ต้องไปหาส่องใหม่ให้มันเห็นเด้อทุกคน
มี ต้องมีความอดทนเรื่องกระแสดราม่งดราม่าก็เราก็มองข้ามไปอย่าไปใส่ใจนะคะใส่ใจมันก็จะเป็นทุกข์ค่ะ